สาวบอกจะแต่งงานเชิญทุกคนในบริษัทได้เงินซองไป 300,000 รีบลาออกหายไป 5 ปี กลับมาเผยเหตุผลทำทุกคนอึ้งข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ต่างประเทศค่ะซึ่งเขาเผยเรื่องราวของหญิงชาวจีนรายหนึ่งนะคะเมื่อไม่กี่วันก่อนเธอได้เข้าร่วมงานเลี้ยงของบริษัทและมีเพื่อนพนักงานคนหนึ่งได้เล่าเหตุการณ์ชวนอึ้งที่เกิดขึ้นในบริษัทให้ฟังค่ะย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีก่อนมีพนักงานสาวรายหนึ่งเธอเข้ามาทำงานใหม่เธอมีชื่อว่าเสี่ยวลี่หลังจากทำงานมาได้ไม่ถึง3 เดือนเธอก็ประกาศแจ้งว่าเธอกำลังจะแต่งงานเธอได้ส่งคำเชิญไปให้ทุกคนในบริษัทรวมถึงเจ้านายของเธอด้วยทางเพื่อนๆพนักงานในบริษัทจึงร่วมกันใส่ซองแสดงความยินดีให้กับเสี่ยวลี่และต่างตั้งใจที่จะไปร่วมงานฉลองการแต่งงานตามกำหนดที่เธอบอกนะคะแต่ปรากฏว่า1 สัปดาห์ก่อนถึงงานแต่งงานเสี่ยวลี่ได้ลาออกไปอย่างกระทันหันทิ้งให้ทั้งเจ้านายและบรรดาเพื่อนร่วมงานที่บริษัทต่างประหลาดใจและสงสัยเสี่ยวลี่ไม่ได้บอกใครก่อนที่จะลาออกเธอแจ้งไว้เพียงว่ามีเรื่องด่วนที่บ้านต้องจัดการรวมทั้งวางจดหมายลาออกไว้บนโต๊ะด้วยที่บริษัทแห่งนี้มีพนักงานมากกว่า100 คนค่ะพวกเขาใส่ซองให้เสี่ยวลี่คนละไม่ต่ำกว่า500หยวนส่วนเจ้านายของเธอใส่ซองให้ 1,000 หยวนรวมเงินใส่ซองทั้งหมดที่เสี่ยวลี่ได้ไปเป็นจำนวนมากถึง 70,000 หยวนแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครได้ไปร่วมงานแต่งของเธอไม่รู้แม้กระทั่งว่ามันได้จัดขึ้นจริงหรือไม่นะคะด้วยเหตุนี้จึงทำให้พนักงานหลายคนในบริษัทต่างโกรธแค้นและไม่พอใจกับการกระทำของเสี่ยวลี่เรื่องราวของเธอถูกพูดถึงในทางลบเป็นเวลาหลายปีบางคนถึงขนาดคิดว่าเธอเป็นพวกมิจฉาชีพที่ตั้งใจแฝงตัวเข้ามาที่บริษัทและสร้างเรื่องที่จะแต่งงานขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเอาเงินจากคนในบริษัทไปเป็นจำนวนมากค่ะหลังจากเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะคะเรื่องราวของเสี่ยวลี่ก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไปทุกคนในบริษัทก็กลับไปใช้ชีวิตและทำงานตามปกติจนกระทั่งผ่านไป 5 ปีจู่ๆบุคคลที่ไม่มีใครคาดคิดก็มาปรากฏตัวที่บริษัทเสี่ยวลี่เดินเข้ามาที่หน้าประตูแน่นอนว่าทุกคนจำเธอได้หลายคนพากันเข้าไประเบิดอารมณ์ใส่เธอทันทีต่างรุมถามว่าทำไมคุณถึงลาออกหลังจากรับซองของเราคุณหายไปไหนมาตั้ง5 ปีหลังจากเกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นทางเจ้านายก็ได้เข้ามาสังเกตการและบอกให้ทุกคนสงบสติอารมณ์เมื่อเหล่าพนักงานเริ่มใจเย็นลงนะคะเสี่ยวลี่จึงได้อธิบายในท่าทางและอายใจว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วฉันวางแผนที่จะแต่งงานจริงๆแต่ก่อนที่จะถึงวันงานคู่หมั้นของฉันเปลี่ยนใจเขาไม่เพียงแค่ยกเลิกงานแต่งแต่ยังเอาเงินสำหรับจัดงานทั้งหมดหนีหายไปด้วยตอนนั้นฉันกลายเป็นหนี้ก้อนโตฉันจึงตัดสินใจลาออกไปทำงานหลายที่เพื่อนำเงินไปใช้หนี้และที่ฉันมาที่บริษัทในวันนี้ก็เพื่อต้องการนำเงินที่ทุกคนใส่ซองมาคืนหลังจากพูดจบเสี่ยวลี่ก็หยิบถุงเงินที่บรรจุซองสีแดงจำนวนมากขึ้นมาโดยแต่ละซองมีเงินจำนวน500หยวนจากนั้นเธอก็เดินแจกซองเหล่านั้นให้เพื่อนพนักงานทุกคนทางเพื่อนพนักงานก็รับซองนั้นไปด้วยอารมณ์ที่ผสมปนเปกันไป ทั้งตกตะลึงกับความจริงที่เพิ่งได้รับรู้ และเห็นใจกับความทุกข์ยากที่เธอเพิ่งผ่านพ้นมา อีกทั้งยังชื่นชมในความกล้าหาญของเธอ ที่เลือกจะกลับมาเผชิญหน้ากับทุกคนเพื่อนำเงินมาคืน ขณะนั้นเองทางเจ้านายก็พูดขึ้นมาว่า ตอนแรกเราเข้าใจคุณผิดไป ถ้าตอนนี้คุณไม่มีงานทำคุณก็สามารถกลับมาทำงานที่บริษัทได้ ด้านเพื่อนพนักงานต่างพากันปรบมือ แสดงการต้อนรับเสี่ยวลี่และยินดี หากเธอจะกลับมาทำงานที่นี่อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ